สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับช่อง Inder เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมา reaction ตามคำขอของทางบ้านนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นการเป็นรายการที่มีชื่อว่าเปิดเป่าซุปตานะคะจากช่อง
เปิดเป่าซุปตา
Nine Entertain นั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นของใครคะ
ของหลิงกับออมนะคะ แต่ว่าที่ทางบ้านขอมาจะเป็นแบบขอเป็นสามคลิปเลยเนาะในหนึ่งคลิป
ใช่ค่ะ เอาเหรอ
แต่ว่าเราขออนุญาตนะคะ ขอรวมเป็นคู่หลิงออมเป็นคลิปเดียวพอเนาะ
โอเคค่ะ
ก็ไปชมกันเลยค่ะ
ได้ค่ะ อันนี้เป็นคลิปที่
เพราะว่าเนี้ยเรายังไม่ได้ดู
น่าจะสักพักหนึ่งแล้วใช่ไหม
สามสัปดาห์ที่แล้ว
อืม
อันนี้เรายังไม่ได้ดู
เปิดเป๋าซุปตาแล้วกันกับหลิงออมค่ะ
อันอื่นเราดูไปแล้วใช่ไหม
อันอื่นเราดูแล้วใช่
อืม
วันก่อนเปิดของหลิงไปแล้ว
อ่ะฮะ
วันนี้ก็อยากดูบ้างว่าคู่เขามีอะไรดีอะไรเด็ดบ้าง
คือ
อุ้ยเธอ
<laughs> หุยกระเป๋าใหญ่
บอกเลยว่า
จริง
หนูว่าเป็นบ้าหอบตังสุดคือแบบเวลามาทำงานทุกอย่างต้องพร้อม
มันหนักเพราะอันนี้หรือเปล่าเนี่ยข้างหลังเนี่ย
โอ
เธอ
้ เยอะมากคุณพี่
เอ้า
ของพี่อยู่ไหน
เธอห้อยมา
เสียใจแหละ
เอาละ
เฮ้ย
เราไม่ได้ห้อยของเธอมาวันนี้เพราะว่าเราอยากได้ตัวนิ่มๆมา
อะไรไงอ่ะหลิงหลิงยังไงคะลูก
เอาละ
คุณ
หลิงซื้อกระจกให้เขาเพราะว่าหลิงเนี่ยเห็นว่าเขาชอบส่องกระจก
มา
แล้วมันคือน้องออมอะชอบห้อยอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
ไหนใจหนึ่ง
อืม
ก็เลยคิดว่าเขาจะห้อย
เขา
ยังไงอ่ะ
ไม่เราไว้ห้อยในกระเป๋าที่เราไปเที่ยวไง
อันนี้แก้ตัวใช่ไหมคะ
เรียกว่า
แก้ตัวแหละ
เรามาเริ่มเป็นสีแรกกันเลยไหมคะ
เออ
เราให้ที่หนึ่งหนึ่งเลยเลยค่ะ
พบอะไรบ้าง อันนี้เป็นกระเป๋าอะไรคะ
โอเค
นี่เป็นกระเป๋าเอาไว้เติมเครื่องสำอางนะคะ
ซึ่งหลิงก็จะมีส่วนร่วม
มีกระเป๋าในกระเป๋าเยอะเหมือนกันนะ
อืม เยอะมากเลยอะ
เป็นลิปสติกต่างๆที่น้องออมพกไว้
ใช่
มันต้องพกลิปสติกเยอะขนาดนั้นนะลูก
สีเราทาประมาณสิบแปดสีนะคะ
อันนี้คือเขาช่วยกันรีวิวใช่ไหมคะเนี่ย
<laughs> เออ
หนึ่งสอง
เขาพกลิปกันเยอะเหมือนกันเนาะ
อืม
หก
หกแท่ง
โอ
ถือว่าเยอะปะ
้
แพ้หลิงหลิง
กระเป๋าหลิง
เล็กกว่า
ครั้งที่แล้วเยอะกว่า
คือเรื่องยอมแบบไม่ไหวไหลแล้วนะ
วิทำไมกระเป๋าพี่หลิงเล็กอะ
อืม
แล้วก็มี power bank กับกล้องนะคะนี่ค่ะเป็นกล้องนะคะกล้องแบบฉบับสาวโซเชียลมีเดียอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่มีอุปกรณ์นะคะเผื่อแบบมีใครไม่ได้เอา accessory มาเราก็พกมาเผื่อด้วยนะสำหรับ
กล่องใหญ่ด้วยนะ
อืม
จริงแล้วก็มีแว่นสายตาค่ะนี่เราจะขอโชว์แว่นสายตาเราไม่ค่อยเราไม่ค่อยออกสื่อนะทำไมถึงแบบเราไม่ค่อยใส่แว่นตาออกสื่อ
อืม
อืมอืม
นี่สกปรกมากเลยอะ
มี
ไม่ได้พักเลยอ่ะ
สกปรกมา คือใช้นอนหน้ามันๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะอุปกรณ์อันนี้ไม่มีอะไรนี้เป็นแว่น
อือหือ
เราจะมีแว่นสักกี่อันกันคะ
เอาได้มีหลายอันเนี่ยเธอลูก
เธอเป็นคน
ใช่ไหม
สายตาแว่นกันแดด
พกของเยอะมาก
คือเราเป็นพวกบ้าของฟางเราบอกเลยอ่ะแล้วก็จะมีอุปกรณ์ทำความสะอาดต่างๆใดๆอะไรอย่างงี้แล้วก็มีนี่ค่ะ
อือหือ
ไฟเซเลบริตี้ค่ะ
คืออะไรอ่ะ
<laughs>
สำหรับ
คืออะไรคุณ
เอาไว้ส่องเหรอ
สำหรับถ่ายรูปคือในกรณีที่แบบ
อุ้ย
อืม
แสงไม่เอื้ออำนวยเราก็ต้องแบบม
เออเลิศชามี
อุ้ยเขาทำไมแบบ
สำรองนะ
เลิศนะคะ
มีด้วยอ่ะ
คะ
ไปค่ะ
ใช้ได้เลยค่ะอันนี้สว่างมากนะคะอ่ะแล้วก็มีโทรศัพท์นะคะขาดไม่ได้
หน้าจอเป็นรูปใครอ่ะ
หน้าจอเป็นรูปเอ่อ อะไรอ่ะ
เกมบอย
แ
เป็นเกมบอย รู้จักเกมบอยปะ
ที่มันกดอย่างนี้ไง
เออบางคนก็ไม่รู้จัก
อืม
บางคนเกิดไม่ทันนะคุณ
ไม่ทันแต่
เออ
นี่นี่กระเป๋าปิดท้ายแล้วทุกคนเห็นมันใหญ่ๆอย่างเงี้ยแต่มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ
มีเยอะมากเลยนะ
พราด้าพราด้า
อันนี้หรอเป็นกระเป๋าเน่าใช้ตั้งแต่สมัยแม่แต่ว่า
เอาจริงคือเยอะนะ
เราชอบสีเราก็เลยเอามาใช้
มันกระเป๋าในกระเป๋าและในกระเป๋า
อืม
นี่ไม่นี่ไม่
ออกรูปแบบกาวละไมแล้วก็มรดกมรดก
มร เขาเรียกว่า มรดก มรดก
มรดกตกทอด
มรดก พ่อใส่มาให้ก้อย
เราใส่ไว้ข้างในอ่ะเออเราใส่ไว้ข้างในแล้วเราก็ใส่ของแบบใดๆอันนี้จะเป็นยากระจก
อือหือ
เห็นไหมเขาชอบพกกระจก
ยาเยอะมากจริงอ่ะ
ปวดท้องปวดท้องอะไรเงี้ยมาขอเอานะ
เฮ้ย ยา
คือน้ำหอมเหรอ
มันมี
นี่เป็นแพทย์สนามปะเนี่ย
อืมใช่ไหมอันนั้นนะเนาะ
มีแพทย์สนามนะคะ
นะน่าจะน้ำหอม ไม่ใช่อะไรอยากไปซื้อตาม
อุ๊ย <laughs>
หรือว่าแฟนคลับเวลากิ๊ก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 พอปวดหัวปวดท้องขอเลย
ขอออมเลยคือออมพกทุก
อืม
ครุนมันเยอะมากยา
อย่างมันมีแบบยาแก้ท้องยาลดกรดพลาสเตอร์
เยอะมากจริงๆคือพร้อมบอกเลยว่าพร้อม
คุณพระ
เออจริงๆเรียกว่าเหลือดีกว่าขาดเนาะ
อืม มีอุปกรณ์สำหรับคนเป็นประจำเดือนด้วยพวกผู้หญิงอ่ะต้องช่วยช่วยกันนะบางครั้งเราแบบพกเผื่อเพื่อนด้วยหมดแล้วแค่นี้แหละกระเป๋าการทำงานของออม
จริง
เยอะเยอะนะ
เขาเรียกว่าของ
เยอะนะคะ
คือทุกอย่างอะ
จริงกระเป๋าใหญ่มาก
เออ
จริงจริง
ถ้าเทียบกับกระเป๋าหลิงก็คือไม่มีอะไรเลยอะ
แล้วแค่นี้อยู่เลยวันหนึ่ง
อยู่เถอะค่ะใหญ่ อยู่เถอะใหญ่ใหญ่ขนาดนี้อยู่เถอะนะคือฝนเยอะกว่านี้ไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว
<laughs>
เออ
อืม
หนักมากเลยนะใบเนี้ย
อืม
ล่าสุดที่ผู้ชมคือแบบโชว์ love scene ดุเดือดแล้วไม่พอ
จริงเหรอ
หวานเดือด
อันนี้แสดงว่านานแล้วดิเนี่ย
เนาะใช่ไหม
ใจซ่อนรักใช่ไหมล่ะ
ใช่สิ
ขออนุญาตดื่มน้
ยังไง
อืม
หวานมากนี่เหรอคะ
รีบกลับมา
นี่กลับบ้านค่ะ
<laughs>
เก็บหมดแล้ว
อันนี้ตั้งแต่ไปออกรายการพี่สรยุทธ์แล้วไหมเนี่ยชุดเนี่ย
ำใช่ไหม
เออคุณคุณนะ
นานเหมือนกันนะนะ
ต้องขอบคุณแฟนๆที่คอยให้การสนับสนุน
นานมากเลยแหละ ปีที่แล้ว
อ๋อเออช่องสามนี่ชุดนี้ใช่ไหม
ค่ะเราก็ดีใจมากที่แบบมีคน
เออ
ชื่นชอบผลงานเรา
พวกเราก็หวังว่าทุกๆท่านจะมีความสุขไม่มากก็น้อยจากซีรีส์เรื่องนี้
ใช่จ้า
มากเลยแหละ
มีความสุขค่ะ
มากสมองใหม่กันหมดจะรู้นะนะอยู่
เอออ่ะโอเควันนี้ขอบคุณมากนะคะหลิงออขอบคุณ
<laughs>
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อ๋อเขาเปิดของน้องออมคนเดียวกระเป๋าอันเนี้ยคลิปเนี้ย
เอาเหรอ อ้าวเราก็นึกว่ามา
คุณจะดูอีกคลิปไหมล่ะ <laughs> จะดูอีกคลิปไหมล่ะ
เอาตี เอาของคุณหลิงสักหนึ่งเนาะ
เอาของพี่หลิงอ่ะอีกหนึ่งกระเป๋า
โอเคจบแล้วเรื่องคลิปเอ
ไปจ้าต่อไปเลยนะจ้าทางนั้นอะ
ต่อเลยติคะรออะไรล่ะคะอันนี้เราดูแล้วอ่ะ
เอาเหรออันเนี้ยเหรอ
ใช่ขออีกคลิปได้ไหม
มันมีสองอันเหรอ
เอาคลิปอันเล็กที่เขา
แสดงว่าพี่พี่หลิงเปิดสองรอบ
อันนี้ไหม
พี่หลิงเปิดตอนเรื่องอะไรนะหนึ่งในร้อยรอบนึงแต่แต่เราจะเอาอันนี้เนาะ
อ๋อเออ เอออ่าโอเค
เราเอาอันนี้อ่ะ
เอาเปิดในหนึ่งในร้อย
อันนี้เป็นช่วง
เพราะว่าอีกอันหนึ่งเราดูแล้ว
อันนี้มันเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งปะ
เดี๋ยวแล้วไปต่อซุปตาแล้วไปกระเป๋า
น่าจะ เดี๋ยวลองดูก่อนเนาะ
ใจพิสุทธิ์ไหมเรื่องเนี้ย
อ๋อเหรอ
นานมากแล้วนะฉันว่า
คุณแม่นมากคุณแม่นมาก
ตอนเป็นคุณแอนนี่อ่ะ <laughs> ใช่ไหมฉันหรือฉันหรือจำผิด
ฉันยอมเลยโทอ่ะเดี๋ยวมาคุยกันเถอะเพราะออมคือมัน
ฉันว่าใช่ว่ะ
เดี๋ยวขอลองดูก่อน
รักเลิงมากเธออ่ะอยากดูกระเป๋าสาวออมมีอะไรบ้างในกระเป๋าเธอ
ตอนนี้ยังมี รังสีความเป็นคุณแอนนี่อยู่
นี่คือปิดไม่ลงเหรอลูก
อืม เอฟ ซี ขั้นสุด เอฟ ซีตัวจริง
หรือเปล่าหรือเปล่าก็ไม่รู้ผิดหรือเปล่าไม่รู้
ก็ปกติหลิงก็จะใช้กระเป๋าประมาณนี้เลยเล็กๆแต่เป็นคนไม่
ใช่
เคน่ารักเนาะรูปหมา
ค่อยพกพาอะไร
เอออันนี้คือไม่ต้องเตรียมเลยนะเธอหยิบมาเลย
อืม คุณมันเล็กมากเลยอะ
จริงๆใช้ของจริงใช้จริง
อันนี้เล็กจริง
เล็กจัด
ก็ไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรบ้างเปิดพร้อมกัน
อ่ะ เออ
มีโทรศัพท์
อ่าเธอ
นี่ซึ่งเราอ่ะชอบน้องหมามากหนูก็เลยแบบเลือกอันนี้
หน้าจอเป็นรูปใครหรือเปล่าเธอ
หน้าจอเป็นรูปตัวเองค่ะ
ทำเหมือนกันเลย อ๋อ
คือไม่ใช่อะไรที่ตั้งเป็นรูปตัวเองเพราะว่ากลัวหาย เวลาเขาเปิดเจอในกองก็เลยรู้ว่าอ้าวคนนี้
อื ม
อืม
โทรศัพท์หลิงหลิงเอง
อ๋อเออเออถูกนะเธอ
มันก็จริง
ไม่มีอย่างนี้แหละ
เออต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนกับเนี้ยแล้วแต่งจนปลอม
อืม
ของเลยเอยี่สิบสอง
อืม
ไม่จริง
เออ
แต่ต่อไปคือก็จะมีเงินสดเล็กๆน้อย
เออ
อืม
ๆหน่อย
ไม่น้อยแล้วล่ะ
ต่อไปก็คือทิชชู่เปียก
เยอะเหมือนกันนะ
อ่า
กับอันนี้
อาหารเสริมต่าง
อาหารเสริมเพื่อที่จะ
โอ้ยดูอะ
ๆดูแลตัวเองนิดนึง
ดูแลตัวเองตอน
อืม
เพราะงานเยอะพูดยากไง
เช้า ไม่แต่ว่าหลิงเป็นคนที่แบบกินกาแฟแล้วแบบมีบุญเรื่องขับถ่าย
อ๋อ
กินกาแฟปุ๊บนั่งปุ๊บขึ้นไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือกินปุ๊บไปเลย
เออ เลิศอ่ะ
มามาปั๊บนั่งปุ๊บขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเลิศมีบุญนะคุณขาบางคนนะยาวนานก็จะออกนะ
อืม
กินแล้วถ่ายไว้อย่างเงี้ยปะ
บางครั้งค่ะคุณ
บางครั้งก็แสดงว่ามีบุญค่ะ แล้วก็แอลกอฮอล์เอาไว้ฉีดเวลาตอนเช้า
อ่า อ่า อ่ะก็ต้องมีนะโทถูกไหมช่วงนี้โควิดโควิดยังหนาแน่นนะ
ใช่
โหช่วงโควิดเหรอเนี่ย <laughs> คลิป
โท ถูกนะโท
อืม
เนี้ย
ต้องล้างตลอดเวลานะ
นานมากแล้วอะ
นานมากเหมือนกันนะ
แล้วก็ ก็เสริมสวยต่างๆลิปสติกลิปสติกต่างๆเดี๋ยวลองดูว่ามีกี่แท่งเฮ้ยมี
นิดนึง
แอบดูก่อนว่าเขาใช้
กี่อันนะ
อ่าเห็นไหม
ลิปสติกอะไรบ้าง <laughs> อุ้ย
โอ้
ก็ต้องมีนิดนึง
โอ้ย
เฮ้ย ลิปสติกจะเยอะไปไหมอะ
โอ้
แต่คือก็เก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆอะ
หาแท่งเอาคุณขา หกคุณขาลิงลิงขายลิปสติกเหรอคะลูก
คุณ เยอะมากอะ
ดีออก
เผื่อไว้เติมเผื่อไว้
เออใช่
ระหว่างวันนิดนึงหก
เติม ใช่
โอ้ my god
แท่ง
ชอบจริงๆเป็นคนปากแห้งก็เลยชอบอะไรที่แบบ gloss gloss
ซอส มันๆนิดนึง
แล้วก็เป็นแบบสีประมาณนี้อะตุ่นตุ่น
อ่า
อืม
อืมตุ่นตุ่นเอ๊ะ beauty blogger
ได้ได้ได้
beauty blogger เวอร์ท่าได้มากเลยอะ
อืม
มีปากกา อันนี้อันนี้เป็นปากกาที่น้องออมให้เป็นของขวัญวันืเกิด
อ ม
อ่า
แสดงว่าอันนี้ไม่ใช่คลิปตอนใจพิสุทธิ์ดิก็ต้อง
ที่ได้มาล่าสุดแล้วหลิงก็พก
เนาะ
ตอนใจซ่อนรักแล้วดิ
เหมือนกับเอาออมไปทุกที่
อืม
ใช่พ่อเขาตั้งใจเลือกให้เราสีชมพูเขารู้ว่าเราชอบสีชมพูเขาเลยเลือก
อืม
อืมอืม
พกออมติดกระเป๋าด้วย
พกพกไปตลอด
เอาไว้ทำอะไรอันนี้ทำอะไรบ้างปากกาแท่งนี้
อืมอ่ะ
ก็อย่างเมื่อกี้ลงไปเซ็นเช็คอะไรเงี้ย
อ้าวเห็นไหม
อืม
มันมีความสำคัญนะ
อะไรเงี้ยก็ก็ต้องมี
เอออ่ะ
เออปากกาสำหรับเซ็นชื่อโดยเฉพาะ
เซ็นเซอร์ใช่ รับทรัพย์แล้วก็มีกระเป๋าตังค์
เออ ผมว่าไปก่อนนะกระเป๋า
เป่าน่ารักมากเลยอ่ะ
ใบเล็กแต่สูงมากดูสิ
เออแต่ใบเล็กมาก
กระเป๋าตังค์ที่ไม่
เออทำไมมันเล็กจังแล้ว
เลยนะใส่ได้เยอะมากเนี่ย
อยู่นี่แหละ
แบบใส่เยอะอะ
เพราะตังค์อยู่นี่แหละบางวันก็ไม่มีบางวันก็มี
เออเพราะกินข้าวกอง
ใช่เราก็ไม่ต้องพกตังค์
อืม
เออง่ายตรงนี้
สบายแล้วก็มียาหยอดตา
ก็ต้องมีนะเออ
เพราะว่าเพราะว่านอนน้อยอ่ะเรา
อืม
ตาจัดการแล้วพอโดนไฟปุ๊บตาก็จะแห้งอีก
ตาแดงใช่ แห้งใช่ซึ่ง
อืม ก็ต้องมีนิดนึง
ต้อง ใช่มีนิดนึง
อืม
อืมอืม
แล้วก็มีอ c เซสซอรี่ต่าง
ปัญหาของศิลปิน
อืมเวลาเปลี่ยนระหว่างวัน
ๆเปลี่ยนระหว่างวันอะไรอย่างเงี้ยยางมัดผม
อืม ก็ต้องมีคือตอนนี้สวยก่อนพอเสร็จงานปุ๊บก็ก็กลายเป็นแม่บ้านเหมือน
อืม
นี่กระเป๋าเล็กมากเลยนะ
กันเธอ
เออทำไมมันใส่อะไร
มันยัดอะไรได้ขนาดนั้นนะ
อีกเป็นไงบ้างคะ
คุณ
การเลือกกระเป๋าหลิงก็จะเลือกอะไรที่แบบ
ใส่ได้เยอะ
โอ้
ถือได้
จริง
my god
สะดวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะไม่ใหญ่
มันไม่น่าจะออกมาจากกับใบนี้ได้
เพราะว่าหลิงเป็นคนที่แบบ
เออจริง
แบกของเยอะไม่ได้หลิงจะปวดไหล่
อ่า
ก็เลยไม่ค่อยมีกระเป๋าใหญ่เท่าไหร่
อ่ะผลงานตอนนี้ของลิงลิงครับคุณค่ะให้จบแล้ว
ใกล้จบแล้วค่ะ
คนนี้สิ
คืนนี้คืนสุดท้ายแล้วค่ะใจที่สุดนะคะ
เอาเออใช่จริงๆด้วยวะ
อันนี้ไง ใช่ใช่คุณเดาถูกนะ
เฮ้ย
น้องมันคือหวานเกินเหตุหวานไป
คนมันกำลัง in love อะ ก็เลยแบบ
<laughs>
ฉ่ำฉ่ำนิดนึงแต่ มันก็ยังแบบมีความทุกข์อยู่นิดนึง
เนาะเขายังมีความเป็นคุณแอนนี่ในเรื่องนี้อยู่
อืม อื
ทำไงดีอ่ะเป็น
ม
จะต้อง
กำลังใจให้ได้ไหม
เออ ต้องดูคืนนี้เนาะ
ก็ต้องดูคืนนี้
ว่ามันจะจบยังไงบทสรุปต่างๆอ่ะแล้วซีรีส์เธอละใจจดใจจ่อฉันอยากดูแล้วโทนใกล้แล้วนะ
<laughs> อ๋ออันนี้คือยังไม่
ใจซ่อนรัก
on air ตอนที่สัมภาษณ์
ก่อนใจซ่อนรักเออที่จะ
สำหรับหลิงและ
on air
แต่ว่าคือเก็บปากกาน้องออมไว้แล้ว
ออมค่ะ ตามด้วยนะ
อืม
เก็บไว้อย่างดี
คะ
คือแบบว่าเห็น teaser แต่เรื่องแรกโอ้
<laughs> เราก็คือจิ้นแล้วนะ
ยมากมันแซ่บมากมันจี๊ดมาก
เออ
มันฉ่ำ
ปากการรับทรัพย์ไง
เออ
ฉ่ำฉ่ำทุกซีน
มันยังมีที่แซ่บอีกเหรอ
ใช่เตรียมทิชชู่ไว้เลย
ที่ฉันนะโอ้น่ากลัวจังเลย
<laughs>
บอกเลยว่าเตรียมทิชชู่ไว้ถ้ารักหมามีถ้าถ้าจะเป็นหมามีหมามีเออหรือว่าหมามีฟาราดาก็ก็เตรียมใจเลยค่ะ
เออ จะต้องรอดูนะเธอโอเควันนี้ขอบคุณหลิงมากนะคะขอบคุณหลิงหลิงค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เทปหน้าจะตามล่าออกให้ได้อยากจะดูสปอยอะไร
อืม
จบแล
คิคิ
้ว
จบแล้ว
เออเจอกันแน่ออก
เอ
เย่จบแล้ว
ช่วงที่เอออีกคลิปหนึ่งเราดูแล้วเนาะช่วงที่
ช่ำ เอออีก อีกคลิปหนึ่งเป็นเรื่องหนึ่งในร้อย
เรื่องอะไรนะ เออหนึ่งในร้อยเราดูกันไปแล้วเนาะ
อืม
โอเคก็
จ้า
ไม่น่าเชื่อว่ากระเป๋าใบแค่นั้นมันจะมีใส่อะไรได้เยอะแยะขนาดนี้
เออมัน แต่น้องออมคือใหญ่โตมาก
ตั้งแต่ ใช่แต่ของออมคือใหญ่โต
เออแต่แบบ
แล้วกระเป๋าในกระเป๋าในกระเป๋าอีกทีหนึ่ง
แล้วคือดำรงชีวิตได้เลยหนึ่งวันของออมอะจริง
จริง ก็คือ แบบน้ำไหลไฟดับก็อยู่ได้
เออจริง <laughs> เลิศนะ
เออ เอาโอเคอ่ะ
เออหาดี
อินเดอร์นะคะ ฝากกดไลค์
ค่ะ
กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดติดตามช่องอินเดอร์ของพวกเราด้วยนะคะ ก็สุขสันต์วันปีใหม่ไทยนะคะ หรือว่าสวัสดีวันสงกรานต์อีกรอบนะคะ
ค่ะ
ก็
ค่ะ
เจอกันคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ Happy สงกรานต์ Day นะ
เย้
บ๊ายบาย